จินเป็นลูกคนกลางที่ชีวิตต่ำต้อยกว่าพี่สาวและน้องชายของตัวเอง เขารู้สึกเหมือนไม่ได้รับความรักจากครอบครัว แจงพี่สาวคนโตได้รับการสนับสนุนทุกอย่างจากพ่อกับแม่ เพื่อให้ได้เป็นหมอและเป็นที่เชิดหน้าชูตาของตระกูล ผ่านไปสักพัก น้องชายที่อายุไล่เลี่ยกัน1 ปีก็ดันเกิดมาอีก ทีนี้ทุกคนต่างประเคนทุกอย่างให้กับแจก ส่วนแจงก็เหมือนคนนอกคนหนึ่ง ที่ต้องคอยเข้าใจทั้งพี่สาวและน้องชาย แล้วฉันล่ะ อยู่ส่วนไหนของครอบครัวนี้ แจงได้เรียนโรงเรียนรัฐบาลทั่วไป จบมหาลัยแบบถูๆไถๆ พอหางานดีๆไม่ได้ เลยต้องอยู่บ้านช่วยธุรกิจของพ่อและแม่ เลยไม่ค่อยได้ออกไปเจอสังคมอะไรกับเขา เธอต้องตื่นแต่เช้าไปจ่ายตลาด และจัดแจงทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนจะเปิดร้าน และแล้ววันปีใหม่ก็มาถึง แจงขับรถสปอร์ตมาจอดหน้าร้าน และเต็มไปด้วยของฝาก หนูกลับมาแล้วค่ะ พ่อกับแม่รีบเข้าไปกอดลูกยกใหญ่ โดยที่ไม่เคยแสดงความรักต่อเธอเลย เข้าบ้านก่อนลูก เยจิน ไปยกน้ำเย็นๆมาให้พี่สาวแกสิ นี่แกยังเกาะพ่อกับแม่อีกเหรอเยจิน เธอเจ็บใจมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะความเป็นจริงก็เป็นเช่นนั้น ผ่านไปอีกสักพัก เจ้าแจ็คก็กลับมาเหมือนกัน โหพี่จิน อากาศเมืองไทยร้อนมากเลยเนาะ พ่อกับแม่ล่ะ เธอจึงชี้ไปว่าอยู่หลังบ้านกำลังคุยกันมันปากเลยทีเดียว แจ็คก็ตรงไปหลังบ้าน ระหว่างนั้นเองเขาก็หยิบอะไรบางอย่างออกมา อ่ะพี่พอซื้อบูบี้มาฝาก แจ็คยิ้มให้เล็กน้อยก่อนจะจากไป จินอมยิ้มเล็กน้อย และคิดว่า อย่างน้อยก็ยังมีเจ้าน้องชายที่ยังเห็นว่าเป็นครอบครัวอยู่บ้าง ตกเย็นวันนั้นเองครอบครัวก็นั่งล้อมวงกินข้าว พ่อและแม่ของเธอต่างก็คีบเนื้อคีบผักให้อย่างมีความสุข กินเยอะๆนะ อีกแล้วความรู้สึกอึดอัดนี่มันอะไรกัน ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้เลย เธอจึงวางตะเกียบลงแล้วเดินไปนั่งเพียงลำพังในห้อง โดยที่คนอื่นๆ อาจจะไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำว่าเธอหายไป เช้าวันถัดมา เธอเดินไปบอกพ่อกับแม่ว่า พ่อท้าแม่คะ หนูอยากย้ายออกไปอยู่ข้างนอก ทั้งสองที่กำลังเตรียมอาหารอยู่ถึงกับหยุดลง แกใช้สมองส่วนไหนคิด โง่ๆอย่างแกออกไปก็ต้องคลานกลับมาอยู่ดี พ่ออย่าไปว่าลูกมันแบบนั้นสิ และข้อเสนอนั้นก็โดนปัดตกลงไป โดยที่ทั้งสองก็ทะเลาะกันเล็กน้อย เธอยืนอยู่บนดาดฟ้าและกำลังเศร้าเสียใจ เป็นไรพี่จิน แจ็คเดินมาด้านหลังและถามขึ้น จินไม่ได้พูดอะไรแล้วเดินกลับห้อง เธอคงไม่สามารถทนอยู่ที่แห่งนี้ได้แล้ว คืนนั้นเองเธอตัดสินใจหอบเอาของสำคัญทุกอย่างและจากไป ระหว่างที่กำลังจะปิดประตูหลังบ้าน มือของชายคนหนึ่งก็จับมือของเธอ ว้าย นั่นแจ็ค เขายื่นกระดาษให้แผ่นหนึ่ง ผมเข้าใจพี่นะ แต่ถ้ามีอะไรอย่างน้อยช่วยโทรหาผมหน่อย ผมยังเป็นห่วงพี่เสมอ จินรับกระดาษแผ่นนั้นมา แล้วเดินหายไปในเงาของคืนจันทร์เต็มดวง และฉีกกระดาษแผ่นนั้นทิ้งแบบไม่เหลือเยื่อใย เธอไม่ได้ออกมาโดยไม่มีแผน เธอเตรียมไว้หมดทุกอย่างแล้ว ตั้งแต่แอบฝึกภาษา ตั๋วเครื่องบิน ที่อยู่ใหม่ในต่างประเทศ และงานที่รองรับ เธอเจอภาพแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าตั้งแต่เด็กจนโต เธอจะไม่ทนกับมันอีกต่อไป ลาก่อน 10 ปีผ่านไวเหมือนโกหก เธอทั้งทำงานที่ร้านอาหาร และต่อด้วยงานกะดึก เป็นคนส่งอาหาร จนสามารถเปิดร้านอาหารในเมืองแห่งใหม่นี้ได้แล้ว ตอนนี้เธอมีทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นเงินหรือสามี คราวนี้แหละ เธอจะเอาความสำเร็จนี้ไปตรอกหน้าพ่อกับแม่ของเธอที่ไม่ยอมสนใจใยดีเธอ จินกลับมาที่ร้านอาหารแห่งนี้อีกครั้ง และยืนจ้องมองมัน และเห็นภาพตัวเองที่เคยยืนทำงานอยู่งกๆ จินเหรอลูก เสียงที่คุ้นเคยนี้ แม่ของเธอนั่นเองพ่ออยู่ไหนล่ะ หนูจะได้เล่าทีเดียว ตามมาสิ ประตูห้องนอนของพ่อค่อยๆ เปิดออก ชายชราคนหนึ่งที่บัดนี้ดูผอมลงกว่าทุกทีกำลังนั่งเม่อเมออยู่ จินรีบพูดขึ้นทันที ตอนนี้หนูได้ดีแล้ว ต้องขอบคุณทั้งสองนะคะ ที่เป็นแรงผลักดันให้หนูกล้าออกไป พ่อของเธอจ้องเขม็งมาที่เธอและพูดด้วยเสียงที่เรียบเฉย แกเป็นใคร เข้ามาในบ้านฉันได้ไง เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน แม่ของเธอจึงลากแขนออกไปและนั่งคุย เธอเล่าว่า ตั้งแต่ที่เธอออกจากบ้านไป พ่อก็เอาแต่โทษตัวเอง พยายามตามหาวันแล้ววันเล่าก็ไม่เจอเบาะแสอะไร ตอนนั้นพ่อกับแม่เริ่มคิดได้แล้วว่า ปฏิบัติตัวไม่ดีกับแกมาตลอด พักหลังๆ แกเริ่มมีอาการหลงลืมและเป็นอัลไซเมอร์ในที่สุด ส่วนร้านของเราก็ต้องเปิดเปิดปิดปิดและคนก็ไม่ค่อยเข้าร้านแล้ว แม่ขอโทษนะ ที่ไม่เคยเอาใจใส่แก แม่ผู้บังเกิดเกล้ากำลังจะกราบเธอด้วยความรู้สึกผิดที่มีมาโดยตลอด จินรีบห้ามทันที และก็ต้องรู้สึกผิดเหมือนกันที่ทิ้งพวกเขาไป โดยไม่เหลือช่องทางติดต่อ สิ่งที่เธอคิดไว้ไม่ใช่แบบนี้นี่ พวกเขาต้องมีความสุขสิ ถ้าฉันไม่อยู่ทำไมกันทำไมถึงเป็นแบบนี้ พี่สาวแกก็ไม่ค่อยได้กลับมา ต้องทำงานตลอดและเลี้ยงลูก ส่วนตาแจ็คก็เสียไปแล้วจากอุบัติเหตุเมื่อ 3 ปีก่อน เธอร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้ตัว และกอดแม่ของเธอเอาไว้เงียบๆแบบนั้นต่อไป พ่อและแม่ของเธอก็มีส่วนผิดในการเลี้ยงดูลูก ส่วนตัวจินเองก็ทำไม่ถูกต้องสักที ไม่ว่ายังไงเขาก็เป็นบุพการีอยู่ดี คนเราพออยู่นานเข้าก็รู้สึกเหมือนของตาย อย่าให้ถูกครอบครัวต้องมาลงเอยแบบนี้เลย